โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
คันไปปะเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เป็นอะไร
อะไรอ่ะ
โอ้โหไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาฟันแล้วก็ไม่หายพันจริงมาขันละอยู่ให้ข้างในละขันหูที่ใดเอาหัวลุกทุกทีนะ
อาบน้ำสระหัวน้ำของเขาหนูก็เอาว่าขาไม่แย่อย่างนี้ ฟังจนแห้งก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนมันจีจะเตือนที่อะคันหูทุกทีคนลุกคนชัน
มา
ดูหน้ามันด้วยดูหน้ามันด้วย เอากลับไปเล่นที่บ้านไหม
โอ้โหไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย พันนี้ว่ากันละอยู่ให้ข้างในพันหูที่ใดเอาหัวลุกทุกทีนะ
พี่จะหาผัวให้มันหน่อย
ไม่เอา
ไม่งั้นไม่เอาไปยืนเก่าอยู่อย่างเงี้ย
โอ้โหนี่มาแรงเว้ย
เคยคันสักที พอเริ่มเป็นสาวได้แค่20 ปีหัวก็เริ่มมี
อาการอีกแล้วเหรอ
ประกาศนะครับรถหมายเลขทะเบียน 5377 จังหวัดสระแก้วครับช่วยขยับรถด่วนเลยครับ 5377 สระแก้วครับขยับรถด่วนด้วยครับ
ไม่โอ้ยสักทีอะ
เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นแล้วก็ไม่หายมันจริงมาขันละอยู่ให้ข้างในและขันหูที่ได้เอาขวดลุกทุกทีนะ
หากใครรักษาให้หายได้จะเอาท่าไหนจะเด้งให้ทัน จะกินจะชิมจะขอให้เป็นยาที่
เฮ้ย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 
ถ้ายาพี่ก็ดีกูนี่เขาให้มา
คุณน้องขากระแทกเร็วๆหน่อยไม่งั้นตาคน คันอยู่อย่างนี้ ตอนเป็นเด็กเขาไม่เคยเจอสักทีนะ พอเป็นนักร้องได้แค่4-5 ปีโหก็เริ่มมี นั่นแน่โต๊ะนี้มองอยู่ได้มาให้ติ๊บสักที
ชอบ
พี่โต๊ะกลางขา
พี่เขาชอบ
อย่ามองอย่างเดียวพี่ให้ติ๊บหนูด้วยให้ติ๊บหนูด้วยหนูไม่ไหวแล้ว
เขาบอกเอาตีนไปก่อนได้ไหม
หนูไม่ไหวแล้ว
โอ้สามครั้งแตกแล้วกูอะ
พันโห ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายพัน เจ๊ก็คันและอยู่ข้างในคันหูทีไรและขนลุกทุกทีนะ
หากใครรักษาให้หายได้
แม่
จะเอาทอไหนมาเด้งให้ทันที
จะสอยม่วงอ่ะเจ๊
จะคิดจะชิดกับ ให้เอาพี่มาดี โอ้ดีของหายคัน